ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมากับเสียงหมาเห่าเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงหมาเห่าทักทายขนาดพู้น หมาพระอาจารย์สุขีเพิ่นในบ้านโคกสะอาดเด้ หมาเพิ่นเห่า แต่ได้เห่าผู้ข้าเนาะ กลัวแล้ว หมามันก็บ่เห็นผู้ข้าบ่ได้เข้ามามันดีเนาะ เข้ามามันก็เห่าแล้วเนาะหมา เขาบ่เห่าเขาบ่หมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องเห่าเนาะ คำเห่าเขาจะว่าหมา นี่ก็คือสัญญาณคือเป็นหมาต้องเห่า เพิ่นก็เห่าผู้ข้าได้ เพิ่นบ่จักได้ผู้ข้ามาถ่ายยูทูบเนาะ หมาเนาะ มาถ่ายยูทูบอยู่ในวัด พระอาจารย์สุขีเพิ่นเนาะ เป็นเจ้าอาวาสแทนหลวงปู่ก่าย หลวงปู่ก่าย หลวงปู่ก่ายเพิ่นนี่เสียชีวิตนานแล้วเนาะ เป็นพ่อของนางดม คุณนายดมเพิ่นได้ คุณนายดมบ้านโคกสะอาดเนาะ เพิ่นไปเอาผัวอยู่นอร์เวย์พู้นแล้ว อ๋อ มาถ่ายยูทูบเด้อ มันยาคู มาถ่ายยูทูบ ออกทีวี มาถ่ายยูทูบได้ <laughs> ขออนุญาตถ่ายยูทูบไปเด้อ มาพักมาเผยแผ่เนาะ ให้คนรู้จัก ว่าวัดบ้านโคกสะอาดเป็นแบบนี้ได้ อันผู้เว้านี่กะ พระอาจารย์สุขีได้ เพิ่นเว้าทักทายเนาะ พระอาจารย์สุขีบ้านโคกสะอาดได้ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำได้มารีวิวช่องป๋าทองคำเนาะ ออกทีวี มื้อนี้มาพบพระอาจารย์เพิ่นได้ อาจารย์เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ อาจารย์โลยังบ่ได้มาบ่
ยัง ยัง
พระอาจารย์โลเพิ่นไปอยู่พุ้น ไปจำศีลอยู่ในเมืองนี่ยังบ่มาเนาะ ปกติสิสองคนได้ โอ้ เมื่อใดก็ เมื่อใดบุญอยู่ครู
บุญนั่นเด้อ
บุญบ้านเฮานี่
บ่มี
บ่มีบ่
ปีนี้บ่มี
คือประชุมอยู่ว่าซั่น
ประชุมอะ ประชุมเขาว่าประชุมบ่ ผู้ใหญ่เขาว่าบ่มี มีเอางานมันหลาย เราเลยว่าบ่มี
อ๋อ แสดงว่ายกเลิกเนาะ ยกเลิกเนาะ
งานมันหลายแล้ว เขา
อ๋อ
บ่เอาเนาะปีนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
เป็นหยัง งานมันหลายเพิ่นว่า บุญหลายหม่องอะนะ
คราวนี้ประชุมบ่สิมีบุญมีทานเนาะ ผู้ข้าป๋าทองคำบ่ได้ลงมาเนาะ ก็เลยถามเจ้า ถามเจ้าเบิ่ง ก็มีงาน
บ่ได้ประชุมกับเขาติ
บ่ได้ ค่อยไปทางอื่นมาค่ำแล้ว มาบ่ทัน เดี๋ยวประชุม ประชุม
ว่าบ่มีปีนี้ฮะ
เนาะ อ๋อ แล้วไปซะ
เฮ็ดอันต้นกัน ปีใหม่เพิ่นว่า
แสดงว่าบ่ได้มีบุญเนาะ แล้วไปซั่น เป็นอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ศาลาบ้านโคกสะอาดเป็นอันนี้ได้ วัดบ้านโคกสะอาดเป็นแบบนี้ ผู้ข้ามารีวิวอยู่ในวัดบ้านโคกสะอาดเนาะ นี่คือพระทันใจเด้อพี่น้องเอ้ย พระทันใจได้ พระอาจารย์สุขีเพิ่นสร้างไว้เนาะ ตอนเพิ่นมาบวชเนาะ พระจักรพรรดิบ่ โอ้ พระจักรพรรดิ พระจักรพรรดิเนาะ พระจักรพรรดิบ่ โอ้ พระจักรพรรดิได้ เพิ่นว่าบ่แม่นพระทันใจได้ พระจักรพรรดิได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างไว้นี่ งามได้พระเพิ่นก็ได้ ผู้ข้าก็ได้มาอยู่ ได้มาเอาเงินใส่ตอนเทพระอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ติดตามผู้ข้า ผู้ข้าได้มาเฮ็ดนำอยู่ได้ พระองค์นี้ก็ได้ บ้านผู้ข้าเนาะ บ้านโคกสะอาดเนาะ ก็ได้มาอยู่ นี่ นี่คือบริเวณวัดบ้านโคกสะอาดพี่น้อง เป็นแบบนี้ล่ะ ทิวทัศน์เป็นแบบนี้ได้ ร่มรื่นได้ พระอาจารย์เพิ่นอยู่ผู้เดียวนะ พระอาจารย์สุขีอยู่ผู้เดียว ผู้อยู่ในวัดนี่หลายปีแล้วได้เพิ่นก็ได้ มื้อนี้เพิ่นก็ย่างมาทักทายผู้ข้าเนาะ ป๋าทองคำพาชมเนาะ ช่องป๋าทองคำพาชมมารีวิวในวัดบ้านผู้เจ้านะ บ้านโคกสะอาด เป็นแบบนี้ได้ เพิ่นก็ยังหนุ่มได้ รุ่นเดียวกับเมียผู้ข้าได้ พระอาจารย์สุขีนี่เพิ่นเป็นคนคำข่า แต่ว่ามาบวชอยู่นี่ บวชแล้วคิดว่ายังบ่สึกอยู่ เบิ่งแล้ว เบิ่งลาวว่าเบิ่งสถานการณ์ยังบ่สึกอยู่ พระอาจารย์สุขีเพิ่นก็ว่า โอ้ มาเว้าคุยดีอยู่ได้ ลาวก็ได้ เว้านำผู้ข้าป๋าทองคำเนาะ ป๋าทองคำออกอันรายการเนาะมื้อนี้เนาะ ญาติโยมเพิ่นเมือแล้วได้ ญาติโยมเพิ่นเมือแล้ว ก็เลยเหลือแต่เพิ่นเนาะ สัมภาษณ์เพิ่น แต่ก็จบคลิปพอส่ำนี้นะพี่น้อง